ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลาย มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดกิจกรรม และงานฉลองวันเกิดครบ6 รอบ ให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา งานที่จัดให้นั้น มีมากมายหลายสิ่งหลายส่วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่าย ต่างดำเนินการในส่วนของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงขอขอบใจทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษ คือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก อันเป็นกีฬา นัดสำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีเรื่อง ที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบ กับความเดือดร้อน ข้อนี้ น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ ผ่านเข้ามาเสมอ แต่ถ้าเรา ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทำได้แล้ว ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ และดำเนินชีวิตได้ ด้วยความผาสุกสวัสดี ในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัว และปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมือง ก็พึงกระทำให้สำเร็จผล เพื่อความเจริญมั่นคง และความสุขร่มเย็นของประชาชน และประเทศชาติ กอบด้วยศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ คุ้มครอง รักษาทุกท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2568 แก่ปวงชนชาวไทย โดยด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลางด้านล่างซ้ายเป็นพระปรมาภิไธยวปร และด้านล่างขวาเป็นพระนามาภิไธยสธ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพรด้านซ้ายมีข้อความว่าพระราชทานพรปีใหม่พ.ศ. 2568 พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย ส่วนด้านขวาของบัตรพระราชทานพรเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในกรอบลวดลายสีทอง ด้านบนของกรอบบัตรพระราชทานพรมีตราประจำพระราชวงศ์จักรีส่วนด้านซ้ายของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระปรมาภิไธยวปร ด้านขวาของกรอบบัตรพระราชทานพรเป็นพระนามาภิไธยสธ.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคิวบาในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบาซึ่งตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2568 พณท่านนายมิเกล มาริโอ ดิอาสกาเนล เบมูเดส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ คิวบา กรุงฮาวาน่า ในโอกาสวันแห่งชัยชนะการปฏิวัติของสาธารณรัฐคิวบา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคิวบา มีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยและสาธารณรัฐคิวบา ได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคี ตลอดจนภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนคิวบา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไป เพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญงอกงาม โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ การแพทย์ การสาธารณสุข และความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทเกรียงชัยประสงค์สุการ เจ้ากรมแพทย์ทหารบก เชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมอาหารไปมอบแก่ทหารที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2568 ทหารที่พักรักษาอาการเจ็บป่วยอยู่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ส่วนใหญ่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และอยู่ในระยะฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ทำกายภาพบำบัดและรักษากระดูก ฟื้นฟูสภาพจิตใจ ผ่านกิจกรรมสันทนาการ รวมทั้งฝึกอาชีพ พัฒนาความสามารถให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ปัจจุบันมีนายทหารประทวนและอาสาสมัครทหารพรานพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่อาคารมหาวชิราลงกรณ์และอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารวม 4 นาย พระเมตตาที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในครั้งนี้ทำให้ทหารที่บาดเจ็บต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมีกำลังใจ ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวัง เปิดให้คณะบุคคลและประชาชน ลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีคณะบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี และคณะองคมนตรีพร้อมคู่สมรส รองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส สำนักจุฬาราชมนตรี ประธานวุฒิสภา ประธานรัฐสภา ประธานศาลฎีกา อัยการสูงสุด สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่วนที่ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง นำข้าราชบริพาร หน่วยราชการในพระองค์ลงนามถวายพระพร หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 ตลอดจนผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงานต่างๆ อาทิสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานปปท.วุฒิสภา กรมทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรน้ำ กรมที่ดิน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ททบ. 5 สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรมโยธาธิการและผังเมือง สำนักงานสถิติแห่งชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมการปกครอง กองทัพบก กองทัพอากาศ ศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานกพ.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร มูลนิธิปอเต็กตึง โรงเรียนจิตรลดา วชิราวุธวิทยาลัย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว กรมการพัฒนาชุมชน สมาคมแม่บ้านมหาดไทย หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน กรมประชาสัมพันธ์ มูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ อัยการอาวุโส บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด AIS โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย กลุ่ม BJC Big C นอกจากนี้ที่บริเวณด้านหน้าศาลาสหไทยสมาคม มีประชาชนพร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2568 แก่ผู้ไปลงนามถวายพระพรทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล